โอ้โห บรรยากาศที่แสนสดใส บรรยากาศบ่อโคกหนองนานะครับผมมีแต่บ่อทั้งนั้นเลย1 2 3 4บ่อแล้ว5 6โอ้โห บ่อที่4ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับโอ้โห โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็เด้อ นี่ วันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะเอารถไถฟอร์ดนะผมเจ้าฟอร์ดเราก็ไม่ได้ไถมานานแล้วเดี๋ยวจะเอาเจ้าไถฟอร์ดมาไถตรงนี้สักหน่อยหนึ่งละกันนะครับผมนะไถเป็นแบบปูดินอะไรเงี้ย นะครับผมนะ ไปเดี๋ยวลุยกันเลยดีครับพี่ฟอร์ดของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มีพี่บทน้อยนะ มีพี่บทน้อยด้วยละกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเอาพี่ฟอร์ดดูก่อนพี่ฟอร์ดสตาร์ทเครื่อง บอลถอยมาเลยพี่ถอยมาเลยต่ำเดี๋ยวบอกต่ำเดี๋ยวบอก มาต่ำมาบอกเด้อให้มันต่ำเปี้ยงให้มันพังกันค่อยบอก ไปครับผมไถนากันเลยเอ้ยไม่ใช่ไถนาไถดิน ล้มกองดินดิไปไถนาบ้าอะไรล่ะวืนบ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 ืน อ๋อถอยครับผมถอยหลังครับนะ ใจเย็นครับไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับผมนะ ล้อฟรีล้อฟรีโอ้โหล้อไม่เสียเงินสักบาทเลยครับผมล้อฟรีครับผม <laughs> คลิปนี้ก็ไม่มีแมคโครนะผมจะไถนาอย่างเดียวครับไถดินอย่างเดียวครับดันดินอย่างเดียว เป็นรถดันเนาะ รถเอาไว้ดันอย่างเดียวนะก็ดูรถขุดไม่ได้นะเอาไว้ดันอย่างเดียวนะ ดันดินเป็นผานดันนะครับเป็นผานดัน ขุดไม่ได้ไปหาขุดนะ อย่าเชียวนะมันไม่ดีนะ เอาไว้ดีนะเอาไว้ดีนะลูกพี่เหรอเอาไว้ดีนะ เอาไว้ดีนะลูกพี่เหรอเอาไว้ดีเลยเหรอ สาธุ โจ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 ใจเย็นโยโย โยโย ใจเย็นลูกพี่เด้อ ไปก่อนเฮ้ยอย่าโอ้โหอย่านิ่งดิลูกพี่พี่นิ่งผมใจคอไม่ค่อยดีเลยนะพี่นะ ถอยดิ ถอย โอ้โหท้องมันค้ำอ่ะเขาดู อ้าวเดินหน้าก็ติดถอยหลังก็ติดเอาไงดีครับเนี่ย เดินหน้าก็ติดถอยหลังก็ติดเอาไงดีครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ผมใจคอไม่ค่อยดีแล้วพี่เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ย เอา เท่านี้ไป เดี๋ยวก็ดี ถอยก่อนถอยก่อนล้อหลังลงล้อหลังลง ล้อหลังลงดิล้อหลังลงดิ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวใจเย็นเอา เฮ้ยทำไมรถไถฟอร์ดมัน พวงมาลัยเลี้ยวมันมีตัวจับด้วยวะ <laughs> งงเหมือนกันนะเนี่ยงงนะเนี่ย แท็กเตอร์ผมอยู่ไหนวะ เชียร์อะไรแท็กเตอร์ไม่ได้อยู่นี่ซะด้วยโอ้แท็กเตอร์อยู่ไหนนี่ เอาแท็กเตอร์ไปดันก่อนแท็กเตอร์ไปดันก่อนโอ้โหบ้าจริงเลยเชียว โอ้โหยังไม่ทันทำอะไรเลยมันติดซะแล้วอ่ะ มันติดซะแล้วอ่ะ ผมนี่งงเลยครับผมนะ งงจัดเลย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 เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้ รถไถไปดันครับผมลูกพี่อย่านิ่งเดี๋ยวพี่แท็กเตอร์ก็อย่านิ่งไป แท็กเตอร์อย่านิ่งครับผมสกิดเบาๆครับ เดี๋ยวก่อนดิมึงต้องเอาผานลงต่ำดิพี่เฮ้ย เอาผานลงต่ำๆดิ ผานกับผานใส่กันอะเข้าใจปะ โอเคเรียบร้อยเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับนะ ไม่รู้ได้มาจากใครครับผมคำนี้ <laughs> เท่านี้ก็เรียบร้อย ไปถอยไปก่อน มุมมอง first person ขออนุญาต first person แล้วกันนะ first person แล้วกันนะ โอเค โอ้โหดันดิน โอ้โหกูดันไม่ได้สักเม็ดเลยเหรอวะเนี่ย ดันยากจริงครับ นี่ดันยากมากครับก็ดูครับมันไม่ใช่ว่าดันง่ายๆนะคือ มันดันแทบจะไม่มาเลยเอาตรงเลย มันดันแทบจะไม่ไปเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหม โอเคแต่ว่าคนดูอยากดูฟอร์ดไงเอาใจคนชอบรถไถนะครับผมนะคนชอบรถไถนะครับ ใจคนชอบรถไถนะครับนี่รถไถก็ชิวๆสบายๆนะครับผมอย่าเป็นซีเรียสอะไรมากมายนะครับ นี่ใครชอบรถไถก็ดูได้นะครับผมใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับผม นี่ดันไปเลยเนี่ยเห็นไหม ดันไปช่วยแท็กเตอร์ด้วยนะครับผม เอาแท็กเตอร์มาดันด้วย โอเค คือเดี๋ยวตรงนี้อนาคตเราก็จะแบบ เอาบูมยาวลอกขึ้นอยู่แล้วนะครับคือไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะครับผม อนาคตก็เดี๋ยวจะบูมยาวลอกขึ้นอยู่แล้ว ดูพี่เด็กเขาขับดิ ยังเด็กน้อยอยู่เลยนะยังเด็กน้อยอยู่เลยนะหน้าตาเนี่ย เด็กน้อยอยู่เลยเด็กน้อยอยู่เลย โอเคไปไปเลยไปเลยตัวแรงครับผมตัวแรง แล้ว ต้นไม้มันเป็นอะไรวะเมื่อกี้พึบพับพึบพับพึบพับกูนึกว่าไฟอะไร ผมก็นึกว่าไฟอะไรปะโถเอ้ย มาเท่าแล้วก็ทุ่มด้วยโพเดียม <laughs> ถอยดิลูกพี่ พี่นิ่งนี่ผมใจคอไปก็ดีเลยนะพี่นิ่งนะเอาให้ดีนะลูกพี่เด้อเอาให้ดีเด้อดีเด้อลูกพี่เด้อ โอเคครับผมเราก็ถอยไปเลยครับ มันสามารถไอ้นี่ได้ปะ เฮ้อ บังคับได้ทิศทางเดียว <laughs> ขึ้นลงอย่างเดียวเลย ไม่สามารถปรับ คว่ำผานหรือหงายผานได้นะครับผมไม่ทำไม่ได้นะครับ โอเค ดันไปเลยครับดันไปเลยครับโอ้โห โอ้โหดันโคตรใหญ่เลยคนดู ดันไปดิดันไปเลยดันไปเลย แฟ ดันมาเลยดันมาเลย จึ๊บโอเคดันไปอึ๊บอันนี้มันดันได้จริงนะแทรกเตอร์คันนี้มันดันได้จริงดันดินได้จริงแต่ว่าฟอร์ดอ่ะมันดันไม่ได้ครับฟอร์ดนี่น่าจะแบบใช้ไว้สำหรับแต่งเขาเรียกว่าอะไร แต่งดินเฉยๆมั้งเนาะคนดูเนาะ น่าจะเอาไว้สำหรับแต่งดินเฉยๆ มาโอเคถอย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 ลูกพี่ถอย ปึ๊บโอเค ใช้ได้ครับผมใช้ได้ครับ แม่เบิร์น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 โอเค โอเคเดี๋ยวเราตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอา รถบดมาบดกันอีกทีนะครับผมนะ เดี๋ยวรถบดมาบดกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวแต่งให้สวยๆก่อน คือถ้าเราทำดีๆมันสวยเลยแหละ นะครับผมถ้าเราทำดีๆเนาะแต่พื้นที่มันแคบไปหน่อยนะครับผม พื้นที่มันแคบไปนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราพี่ฟอร์ดมาแต่งกันแล้วครับผมพี่ฟอร์ดมาแต่งกันเฮ้ยพี่ถอยเถอะพี่เอ้ยพี่จะติดอะไรตั้งหนาเนี่ยโอ้โห ผมจะไปดันดินเนี่ยพี่เอ้ยโอเค เนี่ยผมก็เอาฟอร์ดไปเลย มาใครชอบดูฟอร์ดก็ฟอร์ดนะผม เจออาจ๊ะอาจ๊ะ ไม่ได้สักเม็ดเลยอาจ๊ะ คือผานของรถไถฟอร์ดอะมันเก็บดินไม่ได้นะทุกคนนะเก็บดินไม่ได้ ไม่เหมือนผานตัวนั้นผานตัวนั้นมันเก็บดินได้มันก็เลย มันเหมือนรถตักอะคนดูมันเหมือนรถตักอะ มันเหมือนรถตักมันเก็บดินได้แต่ว่า ตัวผานตัวนี้มันเก็บดินไม่ได้ถ้ามันเก็บดินได้อะมันคือดินมันจะไปด้วยอยู่นะครับผมแต่อันนี้มันเหมือนทำให้มันเรียบเฉยๆทำให้มันเรียบ ทำให้มันเรียบปื๊ดอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะครับผม ตอนนี้ก็ถมที่นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเจ้าของที่เขาจะให้ถมมาถึงนี่หรือเต็มทับต้นไม้เลยหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องรอถามเจ้าของที่ดูก่อน แต่หลักๆเขาบอกว่าให้ถมมาถึงประมาณตรงนี้นะครับผมนะ แต่ผมถมทับต้นไม้ไปเลยอ่ะ <laughs> ถมทับไปเลยนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะถมหมดอ่ะมันจะสวยกว่านะ ผมคิดว่าถมหมดน่าจะสวยกว่านะครับผม ขึ้น ถมหมดคิดว่าสวยกว่าอีกผมคิดว่านะ ถมแบบนี้มันไม่ค่อยสวยอ่ะ แล้วคุณดูนะว่าไป อืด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 อาดอืดอาดอืดอาด นี่ ยาวไปครับผมยาวไปครับอืดโอ้โห ดันดินแค่นี้ใช้เวลาไม่อย่างนานอ่ะ ถามว่าใช้ไมโครดันได้ไหมก็ดันได้นะครับผมใช้ไมโครดันก็ได้นะครับ ไมโครเล็กไงไมโครคูโบต้าไง ตรวจครับผม อึบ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 โอเค ถอยครับผมถอยครับ ถอยเลยครับผมถอยเลยครับสวัสดีนะ โอเคครับผมไปเลยครับจังหวะนี้ครับผม โอเค โอเคครับทุกคนครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับเนี่ยสำหรับงานดันดินตัวนี้เอ้ยมันเหลือฝั่งนู้นด้วยนี่หว่ายังเพิ่ง10 นาทีเองมันเหลือฝั่งนู้นด้วยเหลือฝั่งนู้นอีกนิดนึง นู่นเป็นกองอยู่นู่น ไปนู่นไปนู่นไปนู่นโอเค เดี๋ยวฝั่งนู้นอีกนิดนึงนะครับผมอีกนิดนึง นิดนึงหลักกันเนาะนิดนึงหลักกันเลยหลักกันหลักกัน ตำหามั้งไงโทษครับผม โทษทีหลักกัน ดันไปเลยดันไปเลย งั้นแหละ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ดันไปเลยดันไปเลย <coughs> ดันไปเลย เหมือนแบบเหมือนรถไถฟอร์ดมันทำให้เรียบเฉยๆอ่ะคนดูว่าปะ มันทำให้มันเรียบเฉยๆอ่ะ โอเคโอเคตรงนี้ก็รอยบุมยาวเขาดันมานะครับ รอยบุมยาวเขาดันมาคือเราจะอยู่กับงานตัวเนี้ยอีกสักพักเลยนะคนดูนะ คือสักพักใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นเดือนอ่ะงานตัวเนี้ย เราไม่ต้องเอารถดูดฟางมาดูดก็ได้นะเราเอาผานวางอย่างนี้แล้วก็เราก็ดันไปเลยดันกองกันไว้แล้วรถดูดฟางมาดูดทีเดียวเนี่ย ดันแบบเนี้ยเฮ้ยดันไม่ได้ดีกว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันไม่เป็นกองอ่ะมันเละอ่ะ เฮ้ย เนี่ยมันจะเรียบนะครับผมเหมือนรถบดเลยอ่ะ จะเรียบเหมือนรถบดเลยเหมือนรถบด บืนบืนบืน โอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับงานดันดินนะครับเดี๋ยวตรงนี้มันต้องเอาแมคโครมาแต่งแมคโครมาแต่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เอารถบดมาบดนะครับมันจะสวยเรียบปึ๊ดแบบนี้เลยเนี่ย แบบนี้เลยนะครับผมสวยเรียบปึ๊ดเลยนะครับผม มาโอเคโอเค ปึ๊บโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าฟอร์ดนะครับผมนะฟอร์ด7610นะครับผมนะ7610นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมเยอะกิน ผมกินหน่อไม้ไอ้หน่อไม้แล้วผมจะอ้วกว่ะคนดู อัดคลิปไปจะอ้วกไปว่ะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ กดไลค์ด้วย